เจ็ดหมื่น บาท คุณเคยลองจินตนาการดูไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งราคาทองคำแท่งในบ้านเรา วิ่งขึ้นไปแตะบาทละ เจ็ดหมื่น บาทจริงๆ ภาพนั้นจะเป็นสวรรค์ของนักลงทุน หรือฝันร้ายของคนใช้เงินกันแน่ สวัสดีครับ พบกับผมในรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจและทองคำเชิงลึก วันนี้เรายืนอยู่ณช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางปรากฏการณ์ที่น่าสับสนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเงินไทยครับ ลองดูตัวเลขตรงหน้าเราสิครับ ราคาทองคำวันนี้พุ่งขึ้นมาจ่อที่ระดับ หกหมื่นหกพัน บาท เข้าไปแล้ว หลายคนตื่นเต้น หลายคนเตรียมเทขายทำกำไร แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณสังเกตเห็นความผิดปกติ บางอย่างไหม ในขณะที่ทองโลกกำลังร้อนแรงแทบระเบิด แต่ทำไมราคาทองไทยกลับดูเหมือนถูก มือที่มองไม่เห็น กดเอาไว้ คำตอบมันอยู่ที่ค่าเงินบาทของเราครับ ที่วันนี้แข็งค่า จนน่าตกใจที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนทุกคนคิดในคลิปนี้ ไม่ใช่แค่ว่า ทองจะถึง เจ็ดหมื่น ไหม แต่คือ ต้องเกิดหายนะอะไรขึ้นบ้าง เพื่อให้ทองไปถึง เจ็ดหมื่น วันนี้เราจะไม่มานั่งเดาราคาครับ แต่ผมจะพาทุกท่านไปถอดสมการ คณิตศาสตร์ ของราคาทองคำ ไปดูกันว่า ปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ทองคำไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หรือจะเป็นปีที่เราต้องระวังตัวที่สุด เตรียมสมุดจดให้พร้อม แล้วไปดูความจริงเบื้องหลังตัวเลขนี้พร้อมกันครับ ในช่วงต่อไป เราจะมาดูกันว่าทำไม ทองคำไทยถึงยังไปไม่ถึงดวงดาวสักที ทั้งที่ทองโลกวิ่งไปไกลแล้ว มาดูสถานการณ์ความเป็นจริง ณ เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ ตอนนี้ราคาทองคำแท่งบ้านเราวนเวียนอยู่ที่ระดับประมาณ หกหมื่นหกพัน บาท ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า จริงๆ แล้วมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะครับ ตัวการสำคัญที่เปรียบเสมือน เบรกมือ ที่คอยดึงราคาทองไทยเอาไว้ ก็คือ ค่าเงินบาท นั่นเอง ครับนะ เวลานี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาจนแตะระดับ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งถือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมบาทถึงแข็งขนาดนี้ คำตอบง่ายๆ คือ กระแสเงินทุนไหลเข้า ครับ นักลงทุนต่างชาติกำลังขนเงินเข้ามาพักในตลาดเกิดใหม่ รวมถึงประเทศไทย เพื่อดักรอกำไรในช่วงที่ธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะลดดอกเบี้ย สถานการณ์นี้ มันเหมือนกับการชักเย่อครับ ฝั่งทองโลกพยายามดึงราคาขึ้น แต่ฝั่งเงินบาทกลับดึงสวนทางลงมา ผลลัพธ์คือราคาทองในประเทศเลยดู อันอันไม่พุ่งแรงสะใจนักลงทุนสักที แล้วถ้าเราอยากเห็นตัวเลข เจ็ดหมื่น บาท บนป้ายราคาร้านทองจริงๆล่ะ มันต้องใช้องค์ประกอบมหาโหดขนาดไหน ในช่วงถัดไป ผมจะพาทุกท่านมาลองคำนวณ สูตรคณิตศาสตร์ ที่อาจจะทำให้คุณต้องตกใจครับ มาเริ่มคำนวณกันที่ สมมติฐานแรก ครับ ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นโจทย์หินสำหรับนักลงทุน สมมุติว่าเศรษฐกิจไทยยังคงแข็งแกร่ง และค่าเงินบาทยังยืนนิ่งอยู่ที่ สามสิบเอ็ด จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ไม่ยอมอ่อนค่าลงเลย เพื่อให้ราคาทองคำแท่งหน้าร้านวิ่งไปแตะป้าย เจ็ดหมื่น บาท ได้นั้น ราคาทองคำในตลาดโลก หรือ Spot Gold จะต้องพุ่งขึ้นไปสูงถึงระดับประมาณ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ ตัวเลข ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนี้มันโหดร้ายขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ แม้แต่สถาบันการเงินระดับโลกอย่าง J P Morgan J P Morgan หรือ Goldman Sachs Goldman Sachs ที่มองโลกในแง่ดีสุดๆ ยังคาดการเป้าหมายปลายปีหน้าไว้แค่ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้น นั่นหมายความว่า หากเราจะหวังพึ่งแค่แรงส่งจากทองนอกเพียงอย่างเดียว โดยที่ค่าเงินบาทไม่ช่วยหนุนเลย การจะเห็นทอง เจ็ดหมื่น บาทในเร็วๆนี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้ หรืออาจต้องรอให้เกิดสงครามโลกครั้งใหม่จริงๆ ถึงจะเห็นตัวเลขนั้นครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ ถ้าทองโลกวิ่งไม่ไหว แล้วถ้าตัวแปรที่เปลี่ยนไปกลายเป็นเงินบาทของเราล่ะ ถ้าอยู่ดีๆเงินบาทเกิด พัง หรืออ่อนค่าอย่างหนัก จะเกิดอะไรขึ้น ในช่วงต่อไป เราจะมาจำลองสถานการณ์วิกฤตนี้กันครับ มาต่อกันที่ ฉากทัศน์ที่สอง ซึ่งผมนิยามว่าเป็นฝันร้ายของเศรษฐกิจไทยครับ ลองจินตนาการว่า ถ้าราคาทองโลกหยุดวิ่งและยืนนิ่ง ๆ อยู่ที่ระดับสถิติสูงสุดปัจจุบันคือประมาณ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้าเราอยากเห็นทองคำแท่งราคา เจ็ดหมื่น บาท ภายใต้เงื่อนไขนี้ ค่าเงินบาทจะต้องอ่อนค่าลงไปแตะระดับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด บาทต่อดอลลาร์ทันทีครับ ท่านผู้ฟังครับ จาก สามสิบเอ็ด บาทกว่าๆ พุ่งไปเป็น สี่สิบเอ็ด บาทกว่าๆ นั่นหมายความว่า เงินในกระเป๋าของคนไทยทุกคนต้องด้อยค่าลงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือหายไปเกือบหนึ่งในสาม สถานการณ์แบบนี้ แม้คนที่มีทองอยู่ในมือจะดีใจ ที่เห็นตัวเลขกำไรพุ่งกระฉูด แต่เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจริง ๆ เพราะนั่นคือสัญญาณของวิกฤตการเงินเต็มรูปแบบ คล้ายกับวิกฤตต้มยำกุ้งในอดีต ข้าวของจะแพงขึ้นมหาโหด น้ำมันแพง สินค้านำเข้าแพง จนกำไรจากทองที่ได้มา ก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าครองชีพที่พังทลายลงไปครับ ดังนั้น ถ้าดูจากคณิตศาสตร์ทั้งสองข้อนี้ โอกาสที่จะเห็นทอง เจ็ดหมื่น บาทแบบ ปุ๊บปั๊บ ภายในสิ้นปีนี้ จึงดูริบหรี่เต็มทีครับ แต่ช้าก่อน อย่าเพิ่งถอดใจครับ เพราะจุดเปลี่ยนสำคัญกำลังรอเราอยู่ในปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อะไรคือ แสงสว่าง ที่จะทำให้ราคาทองวิ่งขึ้นได้จริง โดยที่ประเทศไม่ล่มจม ช่วงหน้า ผมมีคำตอบครับ ถ้าให้ผมฟันธงสถานการณ์ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผมต้องขอเรียนตามตรงว่า โอกาสที่เราจะได้เห็นทองคำแท่งแตะ เจ็ดหมื่น บาท ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า มีน้อยมากครับ หรือถ้าให้เป็นตัวเลขทางสถิติ คือมีความเป็นไปได้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งที่ทองโลกก็ดูดี ศัตรูตัวฉกาจของเราในระยะสั้นนี้คือ กระแสเงินทุนไหลเข้า หรือ Fund Flow ครับ ตอนนี้นักลงทุนสถาบันทั่วโลกกำลังเก็งกำไรกันว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อ ทำให้พวกเขารีบขนเงินดอลลาร์ มาแลกเป็นเงินสกุลเอเชีย รวมถึงเงินบาท เพื่อมาพักเงิน และกินส่วนต่างดอกเบี้ย ภาวะนี้เปรียบเสมือนรถสปอร์ตที่เครื่องยนต์แรง แต่คนขับดันลืมปลด ต่อให้ราคาทองโลก Spot Gold พยายามจะวิ่งขึ้นแค่ไหน แต่พอเจอแรงฉุดจากค่าเงินบาทที่แข็งโป๊กแบบนี้ ราคาทองหน้าร้านเยาวราชก็เลยขยับขึ้นได้ยาก วนเวียนอยู่แค่ หกหมื่น กว่าบาท ไม่ทะลุเพดานสักที แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาว อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ครับ เพราะเบรกมือนี้กำลังจะเสื่อมสภาพลงในปีหน้า และเมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปัจจัยมหภาคระดับโลกกำลังจะเปลี่ยนทิศทาง ลมส่งท้ายจะเริ่มพัดมาทางฝั่งทองคำไทยอย่างจัง ปีหน้ามีอะไรดี ทำไมผมถึงบอกว่า เจ็ดหมื่น บาทมีความหวัง ไปดูเหตุผลข้อแรกกันครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ผมขอเรียกปีนี้ว่าเป็นปีแห่ง การบรรจบกันของโอกาส หรือ The Year of Convergence ข่าวดีชิ้นแรกที่เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดี มาจากยักษ์ใหญ่วอลสตรีทอย อย่าง J P Morgan ยาพี มองครับ ที่ได้ออกบทวิเคราะห์ฟันธงว่า ราคาทองคำโลกมีแนวโน้มจะไต่ระดับขึ้นไปสร้างสถิติใหม่ที่ ห้าพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีหน้า ตัวเลข ห้าพันห้าสิบห้า นี้มีความหมายมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเดาสุ่ม แต่เป็นการคำนวณจากความเปราะบางของเศรษฐกิจโลก หากราคาทองโลกสามารถยืนเหนือระดับ ห้าพัน เหรียญได้จริง แรงส่งมหาศาลนี้จะเพียงพอที่จะงัด ราคาทองคำไทย ให้ลอยขึ้นไปหาเป้าหมาย เจ็ดหมื่น บาท ได้ง่ายขึ้น แม้ว่าค่าเงินบาทจะไม่ได้อ่อนค่า ลงช่วยเลยก็ตาม นี่คือบันไดขั้นแรก จากปัจจัยภายนอกครับ แต่ความน่าสนใจจริงๆ มันอยู่ที่บันไดขั้นที่สอง ซึ่งเป็นปัจจัยภายในบ้านเราเอง ที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี และในปีหน้า มันอาจจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่ปลดล็อกพันธนาการของค่าเงินบาท มันคือปรากฏการณ์อะไร ช่วงหน้าผมจะพาไปดูปฏิทินเศรษฐกิจไทยกันครับ บันไดขั้นที่สองที่จะมาช่วยดันราคาทองไทย คือเรื่องของปฏิทินการเงินครับ ท่านนักลงทุนทราบไหมครับว่า โดยปกติตามสถิติย้อนหลัง ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี ค่าเงินบาทมักจะมีอาการอ่อนแรงลง โดยธรรมชาติประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ สาเหตุไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรครับ แต่มันคือ ฤดูกาลส่งกลับกำไร ช่วงเวลานั้น บริษัทต่างชาติขนาดยักษ์ที่มาลงทุนในไทย จะพากันขนเงินปันผล และกำไรที่หาได้ และกลับเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินสกุลแม่ เพื่อส่งกลับประเทศครับ แรงขายเงินบาทมหาศาลในช่วงสั้นๆ นี้เอง จะทำให้ค่าเงินบาทที่เคยแข็งโป๊ก เริ่มอ่อนยวบหยาบลงชั่วคราว ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น พร้อมกัน กับจังหวะที่ทองโลกกำลังวิ่งขึ้นไปทดสอบ ห้าพัน เหรียญ ตามที่ J.P. Morgan คาดการไว้ ทองโลกขึ้น บวก เงินบาทอ่อน เท่ากับ พายุลูกใหญ่ ที่จะหอบราคาทองแท่งให้ลอยลิ่วครับ นี่คือจังหวะที่ผมมองว่า Perfect Storm Perfect Storm ของขาขึ้นรอบถัดไป อาจจะก่อตัวขึ้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พายุลูกนี้อาจจะรุนแรงกว่าเดิมอีกหลายเท่า เพราะทางฝั่งสหรัฐอเมริกา เองก็กำลังเตรียม จุดชนวนระเบิด ลูกใหญ่ไว้รอต้อนรับปีหน้าเช่นกัน ระเบิดลูกนั้นคืออะไร และทำไมมันถึงจะทำให้คนทั่วโลกต้องวิ่งเข้าหาทองคำ ไปดูกันต่อครับ ข้ามฝั่งไปที่สหรัฐอเมริกากันบ้างครับ ระเบิดเวลา ลูกใหญ่ที่ผมเกริ่นไว้ คือนโยบายเศรษฐกิจชุดใหม่ที่จะเริ่มใช้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นก็คือ กำแพงภาษีนำเข้า ครับ มีการคาดการณ์กันหนาหูว่า สหรัฐอาจจะปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้าในอัตราที่สูงถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องการค้าขายปกติใช่ไหมครับ แต่ในโลกความเป็นจริง เมื่อกำแพงภาษีสูงขึ้น ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในอเมริกาก็จะแพงขึ้นตามทันที และนั่นจะไปปลุกปีศาจที่ชื่อว่า เงินเฟ้อ ให้ตื่นขึ้นมาอาละวาดอีกครั้งครับ เมื่อเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น เงินดอลลาร์ในมือจะซื้อของได้น้อยลง แล้วทางออกคืออะไร ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า เมื่อเงินกระดาษเริ่มเสื่อมค่า ทองคำคือหลุมหลบภัยสุดท้ายที่รักษามูลค่าได้ดีที่สุดครับ นี่จึงเป็นแรงส่งพื้นฐานที่จะทำให้ทองโลกยืนเหนือระดับ ห้าพัน เหรียญได้ แต่นั่นเป็นแค่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจครับ โลกเรายังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นรออยู่ มันคือเรื่องของอำนาจ และสงครามที่คาดเดาไม่ได้ ถ้ามีใครสักคนเผลอจุดไฟแช็กขึ้นมาในคลังน้ำมันโลก ราคาทองคำจะระเบิดไปไกลขนาดไหน ช่วงหน้า เราไปดูสถานการณ์ที่อันตรายที่สุด หรือ หงส์ดำตัวที่หนึ่งกันครับ มาทำความรู้จักกับหงส์ดำตัวแรก ที่บินวนเวียนอยู่เหนือตลาดทองคำกันครับ มันคือความขัดแย้งในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะคู่กรณีอย่าง อิสราเอลและอิหร่าน จุดตายของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ใครยิงใครก่อนครับ แต่อยู่ที่พื้นที่เล็กๆ ที่เรียกว่า ช่องแคบฮอร์มุส Strait of Hormuz พื้นที่นี้เปรียบเสมือน เส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งน้ำมันโลก ถ้าความขัดแย้งลุกลามจนมีการ ปิดตาย ช่องแคบนี้ขึ้นมา โลกจะเกิดอาการช็อกครับ ราคาน้ำมันดิบจะพุ่งทะยานแบบไร้เพดานทันที และเมื่อน้ำมันแพง ทุกอย่างบนโลกก็จะแพงตาม ความกลัวจะเข้าครอบงำตลาดหุ้นทั่วโลก และในวินาทีแห่งความโกลาหลนั้นแหละครับ ทองคำจะกลายเป็นสินทรัพย์เดียวที่ทุกคนแย่งกันซื้อ ไม่ว่าราคาจะแพงแค่ไหนก็ตาม ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ตัวเลข เจ็ดหมื่น บาทอาจจะเป็นแค่ทางผ่านครับ แต่นี่เป็นเรื่องของสงครามที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควรกังวลมากกว่าคือ ระเบิดเวลาทางการเงิน ที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในกระเป๋าเงินของมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก สหรัฐอเมริกากำลังเจอกับวิกฤตหนี้สินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติ ตัวเลข สี่สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์ น่ากลัวขนาดไหน ช่วงหน้า หงส์ดำตัวที่สองรอเราอยู่ครับ มาถึง หงส์ดำตัวที่สอง ที่ดูเงียบเชียบ แต่ทรงพลังที่สุดครับ มันคือตัวเลขหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกา ที่คาดว่าจะทะลุเพดาน สี่สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ตามกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเพื่อนคนหนึ่งมายืมเงินเรา แล้วเรามารู้ทีหลังว่าเขามีหนี้ท่วมหัวจนชาตินี้คงใช้ไม่หมด เรายังจะกล้าให้เขายืมไหมครับ โลกการเงินก็คิดแบบนั้นครับ ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือการที่บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลก อาจจะประกาศ ลดเกรด ความน่าเชื่อถือของสหรัฐลงอีกครั้ง สิ่งนี้จะทำให้เกิด วิกฤตศรัทธา ครั้งใหญ่ นักลงทุนทั่วโลกจะเริ่มตั้งคำถามว่า ถือดอลลาร์ยังปลอดภัยอยู่ไหม และเมื่อราชันแห่งเงินตราอย่างดอลลาร์เริ่มโซเซ ราชาแห่งสินทรัพย์อย่าง ทองคำก็จะผงาดขึ้นมาแทนที่ทันทีครับ นี่คือเหตุผลที่ธนาคารกลางหลายประเทศเริ่มเทขายพันธบัตรสหรัฐทิ้ง และหันมาตุนทองคำกันอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ใช่แค่อเมริกาที่มีปัญหาครับ ฝั่งมหาอำนาจตะวันออกอย่างกลุ่ม บริกส์ บริกส์ เขาก็ไม่ได้นั่งดูเฉยๆ เขากำลังซุ่มสร้าง อาวุธลับทางการเงิน ชิ้นใหม่ ที่จะมาท้าทายดอลลาร์โดยตรง และอาวุธชิ้นนั้นทำมาจากทองคำล้วนๆครับ มันคืออะไร และจะกระทบราคาทองไทยอย่างไร หงส์ดำตัวที่สามรออยู่ช่วงหน้าครับ มาถึง หงส์ดำตัวสุดท้ายที่อาจจะเป็นตัวพลิกเกมที่รุนแรงที่สุดครับ นั่นคือความเคลื่อนไหวจากฝั่งตะวันออก หรือกลุ่ม บริกส์ บริกส์ มีข่าวหนาหูว่า พวกเขากำลังซุ่มพัฒนาระบบการชำระเงินสกุลใหม่ ที่ชื่อว่า The Unit The Unit ความน่าตกใจไม่ได้อยู่ที่ชื่อครับ แต่อยู่ที่ไส้ในของมัน เพราะมีรายงานว่าสกุลเงินนี้ จะต้องมีสินทรัพย์หนุนหลัง backing และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์นั้น คือทองคำแท่ง ครับ ท่านผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้ากลุ่มประเทศที่มีประชากรเกือบครึ่งโลก ประกาศใช้ระบบนี้จริง ๆ ธนาคารกลางของจีน รัสเซีย อินเดีย จะต้องกว้านซื้อ ทองคำจริง เข้าคลังมหาศาลขนาดไหน มันจะไม่ใช่แค่การเก็งกำไรในกระดาษอีกต่อไป แต่มันคือการแย่งชิงทรัพยากร ครับเมื่อ supply ทองคำจริงในตลาดโลก ถูกดูดซับออกไปอย่างรวดเร็ว ราคาทองคำก็จะถูกบีบให้พุ่งขึ้นตามกฎอุปสงค์ อุปทานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีสำหรับคนมีทองใช่ไหมครับ ราคายิ่งสูง ยิ่งรวย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในโลกการเงิน ของฟรีไม่มีในโลก เมื่อราคาทองวิ่งไปแตะระดับ เจ็ดหมื่น บาท จริง ๆ ท่านอาจจะเจอกับปัญหาใหม่ที่คาดไม่ถึง ปัญหาที่ทำให้ท่านมีทอง แต่เปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้ มันคืออะไร และน่ากลัวกว่าราคาตกยังไง ช่วงหน้าต้องฟังให้ดีครับ นี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้ครับ เมื่อราคาทองคำพุ่งแตะ เจ็ดหมื่น บาท สิ่งที่น่ากลัวกว่า ราคาดอย คือคำว่า ไม่มีคนรับซื้อ ครับ ท่านยังจำภาพเหตุการณ์ช่วงโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ไหมครับ ตอนนั้นราคาทองพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คนไทยแห่กันเอาสร้อยคอ แหวนทอง ไปเข้าแถวขายคืนที่เยาวราชกันมืดฟ้ามัวดิน จนร้านทองหลายแห่งต้องติดป้ายประกาศว่า งดรับซื้อชั่วคราว หรือต้องจ่ายเป็นเช็คลงวันที่ล่วงหน้าแทน เพราะกระแสเงินสดหมด ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า ภาวะช็อกสภาพคล่องครับ ลองคิดดูว่าที่ราคา เจ็ดหมื่น บาท มูลค่าเม็ดเงินในตลาดมันจะมหาศาลขนาดไหน หากทุกคนคิดเหมือนกัน คือ เทขายทำกำไรพร้อมกัน ร้านทองตู้แดงทั่วไปอาจจะหมุนเงินไม่ทัน และปฏิเสธการรับซื้อทองของท่าน ท่านอาจจะถือทองมูลค่า เจ็ดหมื่น บาทไว้ในมือ แต่กลับแปลงเป็นเงินสดมาซื้อข้าวกินไม่ได้ นี่คือความเสี่ยงที่นักลงทุนรายย่อย มักมองข้ามครับ และหนามยอกอกอีก เรื่องที่ทำให้สถานการณ์อาจแย่ลงไปอีก คือกฎเกณฑ์ใหม่จากภาครัฐ ที่กำลังจับตามอง การไหลเข้าออกของเงินตราอย่างเข้มงวด แบงก์ชาติกำลังทำอะไร และมันกระทบคนขายทองอย่างเรายังไง ไปดูต่อครับ นอกจากความเสี่ยงเรื่องเงินสดในร้านทองจะไม่พอแล้ว ยังมีอีกหนึ่ง ด่านตรวจ ที่เราต้องระวังครับ นั่นคือนโยบายจากภาครัฐ ต้องเข้าใจกลไกตรงนี้ก่อนครับว่า เวลาที่ร้านทองรายใหญ่รับซื้อทองคืนจากพวกเรา เขาไม่ได้เก็บทองไว้เฉยๆนะครับ เขาต้องส่งออกทองคำเหล่านั้นไปขายต่างประเทศ เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ แล้วค่อยแลกกลับมาเป็นเงินบาท เพื่อนำมาหมุนเวียนจ่ายให้ลูกค้า แต่ในภาวะที่ค่าเงินบาทผันผวนหนัก ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติ มักจะมีมาตรการเข้มงวดขึ้นในการตรวจสอบเส้นทางการเงิน และการรายงานธุรกรรมการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ เพื่อเสถียรภาพของค่าเงิน สิ่งนี้เปรียบเสมือน คอขวด ครับ หากกระบวนการแลกเปลี่ยนเงินตราล่าช้า หรือถูกตรวจสอบยิบย่อย บรรดาพ่อค้าทองรายใหญ่ Gold Traders ก็จะเกิดอาการ เงินสะดุดไม่สามารถหมุนเงินบาทกลับมาได้ทันท่วงที ผลกระทบลูกโซ่คือ ร้านทองตู้แดงเล็กๆ ก็จะไม่มีเงินมาจ่ายให้ท่าน หรืออาจจะกดราคารับซื้อให้ต่ำกว่าสมาคมเพื่อลดความเสี่ยง ดังนั้น ยิ่งราคาสูง ความเสี่ยงเรื่องระบบชำระเงินยิ่งน่าเป็นห่วงครับ แล้วในฐานะนักลงทุนรายย่อยอย่างเรา จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ ราคาดี แต่ขายยาก นี้ได้อย่างไร เราควรวางแผนขายตอนไหน ช่วงหน้า ผมมีกลยุทธ์ ทางหนีทีไลมาฝากครับสำหรับท่านที่มีทองคำอยู่ในมือ และกำลังฝันหวานถึงตัวเลข เจ็ดหมื่น บาท คำแนะนำจากใจของผมคือ อย่ารอจนถึงวินาทีสุดท้าย ครับ เป้าหมาย เจ็ดหมื่น บาท เป็นตัวเลขทางจิตวิทยาที่สวยหรูครับ แต่ในทางยุทธวิธี มันคือโซนสังหาร หรือจุดที่ความเสี่ยงสูงสุด หากท่านไปรอขายที่จุดนั้น ท่านอาจจะเจอกับคิวที่ยาวเหยียด หรือร้านทองที่เงินหมดอย่างที่ผมเตือนไป กลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดในเวลานี้คือการทำ ดี ซี เอ แบบย้อนกลับ Reverse ดี ซี เอ ครับ แทนที่จะทยอยซื้อ ให้ท่านเริ่ม ทยอยขาย ทำกำไรออกมาทีละส่วน เมื่อราคาวิ่งเข้าสู่โซน หกหมื่นเจ็ดพัน ถึง หกหมื่นแปดพัน บาท ให้ยึดหลักการ กินปลาแค่ตรงกลางครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อที่จุดต่ำสุด และไม่ต้องขายที่จุดสูงสุด ส่วนหางและส่วนหัว ปล่อยให้ส่วนนั้นเป็นความเสี่ยงของคนอื่นไป เรากินเนื้อเน้นๆ ตรงกลางก็พอแล้วครับ จำไว้นะครับ กำไรที่แท้จริง คือกำไรที่เปลี่ยนเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าแล้วเท่านั้น ตราบใดที่ยังไม่ขาย ตัวเลขกำไรในพอร์ตก็เป็นแค่ภาพมายาที่หายวับไปได้ทุกเมื่อ แล้วสำหรับคนที่ตกรถล่ะ คนที่มีแต่เงินสด แต่ไม่มีทองเลย ตอนนี้ยังทันไหม หรือต้องนั่งมองตาปริบๆ ช่วงสุดท้าย ผมมีคำตอบสำหรับคนถือเงินสดครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่กอดเงินสดไว้แน่น และรู้สึกเจ็บใจว่าตัวเอง ตกรถ ไปแล้ว ผมอยากจะบอกท่านสั้นๆว่า ท่านยังไม่ได้แพ้นะครับ แต่ท่านต้องใจเย็นให้เป็น ในโลกที่ความไม่แน่นอนรออยู่เต็มไปหมด ในปีหน้า การไม่มีทองคำติดพอร์ตเลย ถือเป็นความประมาทอย่างยิ่งครับ เพราะเงินเฟ้อกำลังจะกลับมากัดกินมูลค่าเงินของท่าน แต่การกระโดดไล่ซื้อที่ยอดดอยด้วยความกลัว ก็คือความบ้าระห่ำเช่นกัน จังหวะที่ได้เปรียบที่สุด ไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่คือตอนที่ตลาดมีการพักฐาน ย่อตัวลงมา ผมมองว่าโซนปลอดภัย หรือ safe zone สำหรับการเริ่มสะสมรอบใหม่ จะอยู่ที่บริเวณ หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาทครับ ถ้าราคาย่อลงมาถึงตรงนั้น อย่ากลัวครับ ให้มองว่ามันคือโอกาสในการซื้อ ประกันชีวิต ให้กับเงินออมของท่าน ในราคาที่มีส่วนลด บทสรุปของเรื่องราววันนี้คือ ไม่ว่าทองคำจะไปถึง เจ็ดหมื่น บาท หรือไม่ นั่นอาจไม่ใช่สาระสำคัญที่สุดครับ สิ่งสำคัญคือ ท่านได้เตรียม ร่ม หรือสินทรัพย์ปลอดภัย ไว้พร้อมรับมือกับพายุเศรษฐกิจปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงแล้วหรือยัง ขอให้ทุกท่านลงทุนด้วยสติ วางแผนให้รอบคอบ และขอให้พอร์ตของท่านเติบโตอย่างมั่นคงครับ ถ้าชอบข้อมูลลึกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ